แล้วพวกเราทำทั้งทีจะให้แค่นี้เหรอ
เออปัดเป็น7เลยได้ไหม
เฮ้ย ปัดเป็น700,000
โอ้โหมันเลยเหรอ
พอไหม
ไม่พอหรอก
พอไหมครับ
จะเอาอะไรอีกอะทีนี้
เอารถสักคัน
รถอะไรได้
รถอะไร
รถป้ายขาวได้ไหมรถมือสอง
ไม่ได้ เอาป้ายแดง
อย่างพวกเราทั้งที
เฮ้ย ต้องป้ายแดงเท่านั้น
อินทรชิต ป้ายแดงเท่านั้น
เอางี้แล้วกัน
หนึ่งคันเลือกไปเลยอยากได้คันไหนเอาไปก็ไม่มีเหมือนกัน
สวัสดีครับผมสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเลนะครับ
สุพรรณบ้านเรานะครับผม
ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
นี่ นี่ขอแทรกนิดนึงอินทรชิต3อันนี้คือโครงการ3ใช่ไหมครับ
ใช่โครงการที่ 3 โครงการ1เนี่ยอยู่ที่
1 กับ 2คืออะไรพี่
เขาใหญ่ครับเส้นวังน้ำเขียวนะครับโครงการโคโค่ทีเป็นโครงการไร่อินทรชิต1โครงการไร่อินทรชิต2เนี่ยอยู่ที่สุพรรณบุรีอำเภอเมือง
โอ้โหเป็นไง ของแท้ อ๋อ
เป็นโครงการของทุ่งกลางเมืองเป็นที่ดินวิวทุ่งนาอยู่ท่ามกลางใจเมืองสุพรรณบุรีไร่อินทรชิตจะมี3โครงการนะครับแต่ถ้าอยู่ในเครือของอินทรชิตเนี่ยมีหลายโครงการครับประมาณนั้น
โอ้โห ลอง อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ งั้นต่อเลยพี่ต่อเลยครับ
ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด63 ไร่ 3 งานนะครับติดกับถนนเส้นหลักนะครับถนนทางหลวงหมายเลข2056นะครับเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวแผนกล้องไปดู
ทางเข้ามาไม่ยากนะพี่
นั่นนะ ด้านหน้าก็จะมีถนนลาดยางนะครับถนนดำผ่านนะครับเส้น2056นะครับมีน้ำประปาไฟฟ้าครบเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นวิวภูเขานะครับตรงกลางเนี่ยเราขุดทะเลสาบขนาดใหญ่เอาไว้นะครับทะเลสาบของเราเนี่ย มีรัศมีวงรอบเนี่ยเกือบ2 กิโลเมตรนะครับสามารถทำสวนหย่อมสวนนาเนี่ยเดินเล่นรอบที่ได้เลยนะครับรอบทะเลสาบนะครับ
จักรยานเป็ดมาปั่นกันได้นะครับนี่
สามารถเอาเป็ดมาปั่นเลี้ยงปลาอะไรได้เลย
ที่ตรงนี้เหมาะกับทำรีสอร์ทนะผมว่า
เหมาะดิดูวิวเนี่ยเห็นไหมเรามานั่งแคมปิ้งนั่งปิกนิกกัน
ใช่
ปิ้งย่างอะไรกันเนี่ยผมว่าดีนะ
นี่คือ4 โมงเย็นนะเนี่ย
ลมเย็นๆเลย ลมประจำถิ่นที่เนี่ยมาจากทางทิศใต้นะทิศใต้ก็คือมาจากทางนู้นภูเขานะมาทางนี้เลยแล้วนู่นขึ้นทิศเหนือนะครับส่วนทางด้านขวามือเนี่ยเป็นทิศตะวันออก ทิศตะวันออกของโครงการเราเนี่ยติดกับคลองชลประทานนะครับด้านหน้าจะมีคลองชลประทานใช่ไหมแล้วก็พาดผ่านไปด้านขวา
น้ำไฟครบ
น้ำไฟครบ และที่มาที่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ผมต้องการจะมาจัดโปรโมชั่นดีๆสำหรับ คนที่ติดต่อขายที่ดินแปลงนี้ให้กับผม
กี่ไร่ครับผม
ที่ดินแปลงนี้นะมีเนื้อที่ทั้งหมด63 ไร่ 3 งานผมต้องการจะขายเพียงแค่23 ล้านบาท ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเอกสารโฉนดคุดแดงนะครับนส4จจานนะครับสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ทำอะไรได้ทุกอย่างเลยที่ดินไม่ติดภาระหนี้สินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาลูกใหญ่ๆนะแล้วมีทะเลสาบใจกลางถามว่าสวยไหมล่ะ
สวยสวยพี่ผมยังชอบเลย
ด้วย
63 ไร่กว่าเนี่ย23 ล้านบาทเนี่ยแพงไหม
ไม่แพงหรอกพี่
ถ้าคน ถามว่าแพงไหมผมว่าถ้าคนรักกับธรรมชาติจริงนะผมว่าคุ้มเอาคำใช้คำว่าคุ้มเลยดีกว่า
ก็ถ้า
นี่ถ้าเรามองเรื่องความรักมันก็ยังไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เดี๋ยวคนซื้อเขาจะหาว่ามึงก็เอาความรักมาบิ้วคุยแก
อืม
จริงๆไม่ใช่ ก่อนจะซื้อที่ดินเนี่ยหรือก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามเราควรจะต้องหาข้อมูลถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ทีนี้ ให้ลูกค้าเนี่ยมาเวียนรถดูรอบที่โครงการเราเลย ในตำบลบ้านโค้งหรือตำบลสักกระโจมแถวๆนี้ลองเช็คได้เลยว่าที่ดินแถวนี้เขาขายกันเท่าไหร่
วาง
แล้วได้วิวบรรยากาศอย่างเราหรือเปล่า
ใช่
นะที่ดินแปลงอื่นก็เป็นที่ดินเปล่าๆนะไม่มีทะเลสาบไม่มีติดน้ำอย่างเรานะเขาขายกันนะอยู่ที่400,000 ถึง 500,000แล้วต่อไร่ แต่เราทั้งหมดเนี่ย63 ไร่3 งานแล้วขาย23 ล้านเนี่ย
ถูกแสนถูก
ถูก
ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้
ถูกนะ
นะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย
โปรโมชั่นยังไงพี่โปรโมชั่นดีๆลองเสนอเลยพี่
สำหรับคนที่ติดต่อนะก็คือพูดง่ายๆสำหรับคนที่เป็นนายหน้าหรือว่าอยากจะเป็นนายหน้าอยากจะมีรายได้พิเศษเนี่ย
ครับ
ปกติเนี่ยการขายที่ดินเนี่ย เขาจะให้ 3%
ครับ
อืม
น็อตลองคิดดิ
ลดรายได้คนคือให้แค่3% ป่ะพี่
ให้ 3% ค่านายหน้า 3% ในลองคิดดิว่า23 ล้านบาท คูณด้วย 3% ได้เท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่ ดีขึ้นมา
ประมาณ690,000
นี่ 690,000
ได้690,000อีกพี่
ที่ดิน 23ล้านอ่ะฮะ
มันไม่กลม มันไม่กลมอ่ะ
มันไม่กด
แล้วพวกเราทำทั้งทีจะให้แค่นี้เหรอ
เออปัดเป็นเจ็ดเลยได้ไหม
เฮ้ย ปัดเป็น 700,000
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
อืม
พอไหม
ไม่พอ
พอไหมครับ
จะเอาอะไรอีกอะทีนี้
เอารถสักคัน
ลดอะไรได้
รถอะไร
รถป้ายขาวได้ไหมรถมือสอง
ไม่ได้ เอาป้ายแดง
อินทรชิต
ต้องป้ายแดงเท่านั้น
ป้ายแดงเท่านั้น
เอางี้แล้วกัน
หนึ่งคันเลือกไปเลยอยากได้คันไหนเอาไป
และยี่ห้ออะไร
นี่ ยี่ห้ออะไรก็ได้ยกเว้นรถสปอร์ตนอกนั้นได้หมดครับผม
รถก็คือรถตลาด
นี่รถตลาด
นะ
โตโยต้าฮอนด้า
ทั่วไปฮะ
โตโยต้าฮอนด้าอีซูได้หมด
อีซูซุ ได้หมด
รถหนึ่งคันแล้วเป็นไง
แล้วป้ายแดงเท่านั้น
ป้ายแดงเท่านั้น
เราซื้อ
พี่บอกว่า บ้านหนึ่งหลังได้ไหมขอทิ้ง
บ้านหนึ่งหลังเลย
ได้ไหม
ก็ต้องให้เลือกระหว่างทีนี้ผมจะเป็น choice นะจะมี choice จะเอารถป้ายแดงหนึ่งคันหรือจะ
หรือเอาบ้าน
อ๋อ
เอาบ้าน
อืม
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
บ้านนี่ก็ตั้งวงงบเกิน2 ล้านบาท
อืม
เป็นไงได้เงินค่านายหน้าอีก700,000ได้บ้านหนึ่งหลังหรือจะเอารถป้ายแดงหนึ่งคันไปถอยเอาเลย
อืม
โอ้โห
ศูนย์โชว์รูมที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ
นี่
ทีนี้มีบ้านมีรถแล้ว
ขาดคู่ใจ
ยัง ขาดคู่ใจไปเที่ยว
อืม
อยากไปเที่ยวไปฮันนีมูน
เอา ฮันนีมูนนี่เดี๋ยวผมสหายอินทรชิตเป็นเจ้ามือให้
นี่
ไปเที่ยวได้ทั่วโลกฟรี 2 ท่าน
โอ้ โหดูดีครับ
ไปจังหวัดไหนก็ได้ประเทศไหนก็ได้
ประเทศไหนก็ได้ไง
รัฐไหนก็ได้ทั่วโลกนี้
อืม
เป็นโปรโมชั่นฟรี2 ท่านไปคู่เดทได้เลย
ผมไปได้ไหม
อ้าวไปได้ถ้าเกิดขายได้เดี๋ยวให้เลย
อ่ะ
นะ
ช่วยกันหน่อยนะช่วยกันซื้อหน่อยผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ ก็ใครอยากจะมาซื้อสมมติว่าอย่างแบงค์สุดพลังและผู้ใหญ่น็อตเนี่ยหาคนมาได้เอาไปเลย
นี
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยว่พี่จัดให้เองก็จัดไปเลยเดี๋ยวพี่เที่ยวให้เลย
ครับ อืม
อาจอยากได้ฮาร์เลย์ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้
นี
มา
นี่เดี๋ยว่ถอยฮาร์เลย์ป้ายแดงให้เลยได้ตามนี้เลยครับก็คือ มี pocket money ติดกระเป๋าให้
700,000
700,000
700,000และบ้านหนึ่งหลังหรือจะเอารถหนึ่งคัน
บ้านหนึ่งหลัง หรือรถหนึ่งคันก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็
แล้วก็จะได้ตั๋วเครื่องบินเที่ยวรอบโลกฟรี2 ท่าน
ไปกับ
ไปกับ
อ๋อ
ผมดูแลให้ทั้งหมด
โคตรเฟี้ยว
นะครับประมาณนี้ ที่นี่คือไร่อินทรชิต
ไม่เหมือนใครครับผม
กล้าการันตีครับว่าวงการอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครแจกอย่างเราแน่นอน
ใช่
นี่ครับการันตีโดยแบงค์สุดพลังแล้วก็ผู้ใหญ่น็อตหมู่
ฝากไว้นะอ้อมมืออ้อมใจด้วยนะครับผมอินทรชิตนะฮะ
7 โครงการของเรามีทะเลสาบใจกลางเลยแล้วก็มีที่ดินเนี่ยล้อมรอบทะเลสาบ คุณซื้อไปเนี่ยสามารถไปจัดสรรขายได้เพราะผมเนรมิตทำทุกอย่างเนี่ยไว้ให้แล้วนะครับ
อืม ใช่
พื้นที่เราออกแบบสวยมากนะครับ
ฝนตกน้ำยังไม่ท่วมเลยเนี่ยนี่เรา
อ้าวใช่
เออ
ฝนตกน้ำไม่ท่วมเพราะว่านะ น้ำทะเลเนี่ยขุดเอามาไว้ประมาณ2 ปีแล้ว
อืม
ยังไม่เคยยุบเลย
อือฮึ
2 ปีแล้วนะน้ำไม่ยุบ
นี่นะนี่น้ำทะเลเหรอ
เป็นน้ำทะเลสาบไง
อ
อืม
ทะเลืสาบเนี่ย
ม
นิยามของทะเลสาบคืออะไรรู้ป่ะ ทะเลสาบคือแหล่งน้ำใหญ่ๆบางคนบอกไอ้แล้วห้วยล่ะห้วยมันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
อืม
แหล่งน้ำเนี่ยสามารถนิยามออกได้หลายอย่างคือสระน้ำแหล่งน้ำหนองน้ำทะเลสาบ
อืม
เป็นประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เลยด้านหลังก็ได้วิวภูเขานะ
อืม มีความหมายอันนี้ทะเลสาบของแท้นะ
มีความหมาย
ไม่ได้เฟกไม่ใช่เฟกขึ้นมานะ
แล้วตัวทะเลสาบเนี่ยพี่ไม่ได้ขุดแนวดิ่งลงไปนะเป็นแนว slope ลงไป
อืม
เวลาน้ำลดระดับหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนชายหาดใช่ปะก็จะเดินลงไปได้
อ่าใช่ไหมเมีย
จุดที่กว้างของทะเลสาบเนี่ยกว้างที่สุดคือจุดเนี้ยลองแผนกล้องไปดูนะครับ เกือบ100 เมตรนะครับทะเลสาบเนี่ยมีความกว้างเกือบ100 เมตรแล้วก็มีความยาวของทะเลสาบเนี่ย เกือบ1 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับยาวจนถึงด้านหลังนู่นเลยนะ สามารถเอาเจ็ตสกีเอาเรือคายักเรือกล้วยเนี่ยมาปั่นได้
มันเลย
มันเลยอะ
มันเลยจริงๆ
แต่ที่มันที่สุดคืออะไรรู้ป่ะโปรโมชั่นของเรานี่แหละ
นี่ไง
ที่สุด
เออ
คนที่อยากจะเป็นตัวแทนให้กับโครงการอินทรชิตนะครับสามารถโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับผมประธานหนุ่ยเบอร์ 0619125656 นะครับหรือจะติดต่อผ่านแบงค์สุดพลังก็ได้อ้าว
089ครับ187 6077ครับผมแล้วก็ทางช่องทาง Facebook นะฮะ ธนากรภัทรศิริตระกูลครับผม
พูดชัดๆที่
ธนากรภัทรศิริตระกูลครับผมภาษาไทยนะฮะ
แต่ถ้าพิมพ์แบงค์สุดพลังก็น่าจะขึ้นอยู่นะ
ก็ขึ้นครับ
ขึ้นเหมือนกัน
ทางทุกช่องทางครับ
นะครับ นั่นก็เป็นผู้ใหญ่น็อตนะครับผู้ใหญ่น็อตหมู่ 7ของเรานะครับ
ครับผม
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมือใหม่ที่เราผลักดันช่วยเหลือกันมานะครับตลอดนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากโครงการของผมเนี่ยไว้ในอ้อมใจด้วยพี่น้องท่านใดอยากจะมีรายได้อยากจะมีเงินหรืออยากจะไปเที่ยวรอบโลกเนี่ยลองครับขายได้และราคาเราไม่เกินจริงเราตั้งราคาชาตินี้ไม่ใช่ตั้งราคาชาติหน้านะ
<laughs>
ราคาถ้าเราตั้งราคาชาติหน้าเนี่ยสมมติว่าผมตั้งไว้สัก100 ล้านเนี่ยผมบอกว่าผมจะให้ค่าในหน้าสัก50 ล้านผมก็ตั้งได้นะ
ใช่
อืม
แต่เนี่ยราคาแค่23 ล้าน
อ่า
แต่ค่าในหน้าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน 10% นะที่จะให้เนี่ย
อืม
เกินอยู่แล้วเพราะ 3% มันก็ 700,000 690,000 เอง
ใช่
อืม
ทีนี้เราให้ถึง ไม่รู้นับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์เลยนะให้ตามอารมณ์ไม่เฉย ให้ตามอารมณ์
อืมแล้วแต่อยากจะให้
อยากจะให้
คุยง่ายนะคุยง่ายจริงอยากได้อะไรเรามาพูดกับพี่เขาดู
ใช่ครับ
อ่าอาจจะได้
ที่ดินโฉนดคุดแดงนะโฉนดคุดแดงสามารถเอาไปเข้าธนาคารอะไรได้ทุกอย่างเลย ครับ และทางเราก็มีการรับเหมาก่อสร้างด้วยอยากจะสร้างเป็นรีสอร์ทสร้างบ้านอะไรเนี่ยออกแบบให้ฟรี
อืม เฮ้ย ใช่
ออกแบบให้ฟรีนะถ้าสำหรับลูกค้าผม ครับ
อืม
ก็ลองดูครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่63 ไร่ 3 งานตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นเส้นทางที่ไปมาสะดวกนะครับด้านหน้านั่นเห็นปะรถวิ่งนั่นคือถนนใหญ่นะ นั่นคือถนนใหญ่แล้ว น้ำประปาไฟฟ้าเรามีให้ครบนะครับ แล้วก็มีถนนสาธารณะเนี่ยล้อมรอบโครงการเลยนะครับ ด้านขวามือทางด้านทิศตะวันออกติดกับคลองชลประทานนะครับคลองสาธารณะตรงกลางมีทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับ และที่เนี่ยเป็นดินดำดินล้วนปนทรายนะครับ สามารถเพาะปลูกอะไรก็ขึ้นนะครับ ด้านหลังเป็นวิวภูเขานะครับ ก็การันตีครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเป็นตัวแทน อยากจะเป็นนายหน้าให้กับผมเนี่ย
การันตีครับผมการันตีด้วยผมเลยนี่ของจริง
ยังไงก็ฝากทีมงานของแบงค์สุดพลังไปช่วยแชร์ช่วยอะไรด้วยนะครับ4
ไม่พูดเยอะ
โมงกว่าๆเนี่ยโอ้โหบรรยากาศยังดีอยู่เลย
อืม เดี๋ยวเรามากางเต็นท์นอนคืนนี้กันเลยดีกว่าพวกเราตรงนี้
นะครับ
คือจะเอาต้องรีบอ่ะ
ต้องรีบ
เดี๋ยวเขาจะมาแย่งเรานะพี่
เดี๋ยว
รีบ
ถ้านุ่มผ่อน มองขาวเสร็จก็เอา
ถ้าใครชื่นชอบก็ลองทักกันมาคุยนะครับ ติดต่อผมก็ได้น็อตก็ได้หรือแบงก์ก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับพี่น้องที่อยากมีรายได้ก็ช่วยแชร์กันไปนะครับ ช่วยแชร์ช่วยขายให้ผมหน่อยนะครับท้ายคลิปนี้พวกผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ